สวัสดีครับทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียครับ เจอกันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ติดตามข่าวสารของบาร์เซโลนากันนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ชัยชนะเหนือบาเยิร์นมิวนิกนะยังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจนะก็ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมที่ยอดเยี่ยมครับก่อนศึกเอลกลาซิโกที่จะเจอกับเรอัลมาดริดนะครับในค่ำคืนของวันเสาร์นี้แล้วนะก็วันนี้เดี๋ยวเรามาเก็บควันหลงกันหน่อยครับ เป็นบทสัมภาษณ์ของฮันซี่ฟลิกนะที่พูดถึงราฟินญาครับ key man เลยนะที่แฮตทริกใส่บาเยิร์นแล้วก็มาร์กาซาโดโหฟอร์มดีแบบผิดหูผิดตามากๆนะครับแล้วก็มีลามีนยามาลนะเขาก็ออกมาพูดเปิดใจครับกับเส้นทางของเขาที่โอ้โหเรียกได้ว่าโดดเด่นสุดๆกับบาร์ซ่านะแล้วเขาก็บอกเลยว่าเขาจะไม่ย้ายไปไหนเขาจะอยู่กับบาร์ซ่าเขาจะประสบความสำเร็จกับสโมสรแห่งนี้นะครับแล้วก็เรื่องของตลาดเสริมทัพตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยจากที่เคยมีข่าวกับคนนั้นคนนี้ทีนะก็ดูเหมือนว่าจะล็อกเป้าแล้วนะครับคนที่จะมาแทนมาร์คอังเดรแทเซเกนในระยะยาวเนี่ยนะตอนนี้ชื่อของดิโอโกคอสตาจากปอร์โต้เนี่ยนะดูจะมีความเป็นไปได้มากที่สุดนะครับอัลฟองโซเดวีสนะแม้ว่าฝั่งของมาดริดเนี่ยจะเป็นทีมเต็งแต่บาร์ซ่ายังไม่ยอมแพ้นะก็จะลงไปร่วมลุ้นด้วยนะครับแล้วก็จะใช้ความสัมพันธ์กับตัวฮันซี่ฟลิกนี่แหละนะในการโน้มน้าวใจนักเตะเดี๋ยวเรามาติดตามข่าวทั้งหมดกันขอคนละหนึ่งไลค์ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับ ใครที่อยากไปทัวร์ดูบอลครับกับ Diva Plus ทัวร์ออกแบบโปรแกรมตามงบได้เลยนะครับทัวร์ดูบาร์ซ่าเริ่มต้นเพียง สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทราคานี้ยังไม่รวมตั๋วเครื่องบินนะครับจะได้ตั๋วดูบอลโรงแรมที่พักรถรับส่งไกด์นำเที่ยวนะจองตั๋วฟุตบอลจองตั๋วเครื่องบินทำวีซ่าให้คำปรึกษาแบบครบวงจรนะครับติดต่อได้เลยที่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ห้า เก้า ห้า ห้า หก ห้า กับ Diva Plus ทัวร์ส่วนใครที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพเพศชายนะให้ดร.ตวินเวลเนสคลินิกดูแลได้ครับโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญพักผ่อนไม่เพียงพอรู้สึกไม่สดชื่นมีปัญหาน้องชายไม่แข็งตัวนะโอ้โหอันนี้เป็นปัญหาใหญ่เลยฟื้นฟูหลอดเลือดให้กลับมาแข็งแรงครับก็ติดต่อได้ที่ดร.ตินเวลเนสคลินิกนะครับอยู่ที่อาคารเดอะไนน์ทาวเวอร์พระรามเก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หกห้ ห้า ห้า เก้า เก้า สี่ ฝากเอาไว้ด้วยนะแล้วก็ไข่ทิมเมอร์ครับวันนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษนี่นะเครื่องเล็มขนตัวดังครับจากแบรนด์ไข่กรุมมิ่ง ราคาวันนี้วันเดียวนะครับยี่สิบห้าตุลาคมเหลือ หนึ่งพันหกร้อยสิบหก บาทโอ้โหราคาดีสุดๆนะครับแถมฟรีใบมีดนี่ราคาหกร้อยห้าสิบเก้านะตัวใบมีดนี้รับฟรีไปเลยนะครับแพ็คคู่เอาไปใช้งานได้แบบยาวๆนะก็มีสีดำสีฟ้าแล้วก็สีเบจนะครับในมือผมเนี่ยเป็นสีฟ้านะก็กดที่ลิงก์ด้านล่างในการสั่งซื้อได้นะครับฝากเพื่อนๆด้วยนะอ่ะเรื่องแรกของเราวันนี้นะก็ ต้องยกให้กับเขาคนนี้เลยครับที่กำลังร้อนแรงแบบสุดๆนะสำหรับราฟินญาสิบสาม นัดทุกรายการครับซัดไปแล้ว เก้า ประตูกับ แปด แอสซิสต์นะก็โอ้โหถือว่าโดดเด่นสุดๆแล้วก็น่าจะเป็นการออกสตาร์ทฤดูกาลที่ดีที่สุดเลยในอาชีพค้าแข้งของราฟินญานะครับเล่นแบบมีความกระหายมีความมั่นใจนะแถมพอสวมปลอกแขนกัปตันทีมเนี่ยพี่แกดูแบบ นะจะมีวุฒิภาวะมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับฟลิกเนี่ยก็พูดถึงราฟินญาครับบอกว่าผมไม่เคยเห็นผู้เล่นแบบราฟินญาในทีมอื่นๆเลยนะเขาเนี่ยเล่นเต็มที่มากๆราฟินญาทุ่มเทเต็มที่ตลอดทั้งตอนมีบอลแล้วก็ตอนไม่มีบอลเขาเล่นได้ดีจริงๆเขาเป็นจุดเริ่มต้นของการ pressing ก่อนใครๆเสมอแถมยังจบสกอร์เนี่ยได้ดีขึ้นด้วยเขามีบุคลิกที่ยิ้มแย้มตลอดเวลาผมต้องบอกว่าราฟินญาเป็นตัวอย่างที่ดีว่าทีมเนี่ยต้องทำหน้าที่แบบไหนเขาเป็นคนที่มีทัศนทัศนคติที่ดีมากๆในการฝึกซ้อมแล้วก็ในการแข่งขันด้วยราฟินญาเนี่ยเป็นคนที่มีความเข้มข้นสูงเวลาได้เล่นกับบอลแล้วเขาก็ทำได้ยอดเยี่ยม dynamic ทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับของเขาเนี่ยรวมไปถึงเทคนิคอันยอดเยี่ยมของราฟินญาเป็นสิ่งที่พิเศษมากจริงๆนี่โอ้โหก็แบบชื่นชมเลยนะครับผมอ่ะ นะเคยคุยกับโดโมที่เป็นแฟนบาเยิร์นนะตอนนั้นเนี่ยโดโมก็พูดเลยนะว่าคนที่ดูจะ ถูกใจฟิกมากที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นราฟินญาแล้วโอ้โหพอระยะเวลาผ่านมามันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับก็ขอให้รักษาฟอร์มแบบนี้ต่อไปแล้วก็เอลกลาซิโก้นี่จะเป็น key man คนสำคัญเลยครับในการดวลกับวินิซุสจูเนียร์ของเรอัลมาดริดด้วยนะครับส่วนมาร์กาซาโดนะหลายคนบอกเฮ้ยไม่ใช่มาร์กาซาโดครับต้องเรียกเขาว่าโจชัวกาซาโด <laughs> นะเปลี่ยนชื่อไปที่เรียบร้อยคือถ้าดูเผินๆนะหลายคนบอกว่าถ้าแบบ เอามองแบบไกลๆหรือไม่รู้ว่านี่คือใครอ่ะ วิธีการเล่นสไตล์ในสนามเนี่ยแม่งถอดแบบโจชัวคิมมิชนะคือผมว่าฟิกก็พยายามจะใส่สิ่งดีๆที่เขาเห็นจากคิมมิชเอาไปไว้ในตัวของกาซาโดคือไม่ได้บอกว่าเขาจะต้องเป็นอย่างคิมมิชนะครับคือกาซาโดก็ต้องเป็นตัวเขาเองนะ ก็ต้องเป็น กาซาโดนี่แหละไม่ต้องไปทำแบบคนอื่นแต่ว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องดีอ่ะฟิกก็ให้คำแนะนำนะครับเขาก็บอกว่ามันเหลือเชื่อมากๆนะ ถ้าเกิดคุณรู้ว่ากาซาโดเนี่ยมาจากศูนย์ฝึกลามาเซีย มาจากทีมสำรองอย่างบาร์ซ่าแอนติกเนี่ยคุณเห็นระดับที่เขาเล่นในตอนนี้ไหมเขาเล่นเกมรับเนี่ยได้อย่างน่าเหลือเชื่อแล้วก็ครองบอลได้ยอดเยี่ยมด้วย นี่แหละคือคุณภาพจากลามาเซียทุกคนในสนามมองเห็น นักเตะเหล่านี้คุณเนี่ยก็คงเห็นได้ว่าเรามั่นใจแค่ไหน ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยเราจ่ายบอลกันยังไงมันเหลือเชื่อสุดๆทุกคนมีความสุขรวมไปถึงทีมสตาฟด้วยนะที่ได้เห็นผลิตผลนะจาก Academy ก้าวขึ้นมาแล้วทำได้ดีขนาดนี้ ก่อนเกมเนี่ยมีนักข่าวถามฟิกนะบอกว่ากาซาโด จะเล่นเกมระดับเนี้ยได้ไหมในการเจอกับบาเยิร์นเนี่ยโอ้โหฟิกแบบหัวเสียเลยแล้วก็นี่น่าจะเป็นบทพิสูจน์แล้ว นะครับว่ากาซาโดก็ยกระดับตัวเองตามเพื่อนๆคนอื่นขึ้นมาด้วย นะครับคนที่หนักใจคือตัวของฟลิกเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ แฟรงกี้เดยองนะฟิตสมบูรณ์เนี่ยจะเลือกในการจัดทัพยังไงนะเพราะว่าตัวเลือกที่มีในการใช้งานเนี่ยมันเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วย แต่ก็ถือว่าเป็นความหนักใจที่ดีนะของคนที่เป็นโค้ชนะครับส่วนโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับโอ้จะไม่ให้เครดิตเขาเลยก็ไม่ได้ครับสิบสามนัดผ่านซัดไปแล้วถึงสิบห้าประตูมันไม่ใช่เล่นๆแล้ว นะครับเลวานก็พูดหลังจบเกมครับบอกว่ามันเป็นชัยชนะที่พิเศษอย่างไม่ต้องสงสัยเลยผมจะไม่ปิดบังเรื่องนี้ผมเนี่ยนะ คาดหวังถึงเกมที่แตกต่างไปจากเมื่อสองปีก่อนก็คือปีแรกที่เลวานย้ายมาอยู่กับเราเนี่ยเราแพ้บาเยิร์นทั้งเหย้าทั้งเยือนเลยใน ยู ซี แอล นะครับผมเนี่ยมั่นใจว่าเราจะเล่นได้ดีในวันนี้ก่อนเกมเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะคว้าชัยชนะได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งแต่โอเคมันจบด้วยการชนะสี่ประตูต่อหนึ่งมันก็ดีมากขึ้นกว่าที่ผมคาดการเอาไว้ด้วยซ้ำไป ในแง่ของร่างกายผมยังไม่รู้สึกถึงความแตกต่างใดๆจากในวันแรกที่ผมย้ายมาอยู่กับบาร์ซ่าและนั่นคือสิ่งที่พิเศษที่สุดผมเนี่ยมองไปที่ผู้เล่นอายุน้อยในทีม พวกเขาเนี่ยมอบพลังพิเศษให้กับผมนะมันเหมือนกับเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้ผมเนี่ยก็อยากจะดูแลสภาพร่างกายของตัวเองเนี่ย ไปให้ได้เล่นในระดับสูงอีกนานๆผมยังรู้สึกดี มันไม่สำคัญหรอกว่าผมจะยิงได้กี่ประตูในเกมนั้นแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือประตูของผมช่วยให้ทีมคว้าชัยชนะได้แค่นั้นน่ะผมก็มีความสุขแล้วโอ้โห นี่เป็นผู้นำนะครับในขณะที่เราเนี่ยเต็มไปด้วยพวกแก๊งนะลูกกอกขนองดาวรุ่งอายุน้อยนะครับก็มีเลวานมีอินิโกมาติเนสที่เป็นเหมือนกับสองแข้ง senior นะอายุเกินสามสิบที่แบบคอยประคองน้องๆในทีมด้วย นะครับเห็นเลวานยิงได้แบบนี้เนี่ยผมก็รู้สึกดีใจ นะเพราะว่า ทุกๆปีที่เขาออกสตาร์ทได้ยอดเยี่ยมอ่ะมันก็มีส่วนสำคัญในการช่วยทีมลุ้นคว้าแชมป์ได้ นะครับ ทีนี้เรามาดูลามีนยามาลกันหน่อย นะครับยามาลบอกว่าเราต้องการคว้าชัยชนะในเกมนี้จริงๆ ในการเผชิญหน้ากับบาเยิร์นเนี่ย นะครับและในที่สุดเราก็เอาชนะพวกเขาได้สี่ประตูต่อหนึ่งมันมีความสำคัญมากก่อนที่จะเจอกับเรอัลมาดริด เราทำได้ดีในฤดูกาลนี้แต่มันก็ยังมีบางจุดที่ยังต้องปรับปรุงแก้ไขมีเรื่องที่น่ากังวลอยู่บ้าง แต่ก็เราก็แสดงให้ทุกคนเห็นแล้วว่าตอนนี้เนี่ยเราเป็นทีมที่ยอดเยี่ยม ยามาลย้อนกลับไปในวัยเด็กนะครับบอกว่า เขาเนี่ยมองว่าบาร์ซ่าเป็นสโมสรแห่งชีวิตของเขาเลย ผมเนี่ยมีทุกวันนี้ได้ก็เพราะบาร์ซ่าและผมก็อยากจะประสบความสำเร็จที่นี่ผมอยากจะอยู่กับบาร์ซ่าเนี่ยไปตลอดชีวิตของผมเลยถามว่าทำไม ยามาบอกว่า เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยผมไม่ได้อยู่กับสโมสรไหนเลยเพราะว่าพ่อกับแม่ของผมเนี่ยไม่มีเงินไปจ่ายค่าสมัครคือมันไม่ได้เข้าฟรี นะครับ หลายๆทีมเนี่ยเขาก็จะเก็บค่าเข้านะเหมือนกับเวลาเราไปเรียนหนังสือแหละเขาก็เก็บค่าเทอมอารมณ์แบบเดียวกัน ยามาบอกว่าพ่อกับแม่ผมเนี่ยไม่มีเงินจ่ายค่าสมัคร มีอยู่วันหนึ่งผมเนี่ยไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะกับเด็กคนอื่นๆนะแล้วก็ จูงสุนัขไปด้วย มีวันหนึ่งผู้จัดการทีม ของลาตอเรต้า เอฟ ซี นะที่เป็นทีมในเครือของบาร์ซ่า บอกกับพ่อแม่ของผมว่า ผมเนี่ย สามารถเข้าร่วมสโมสรได้แบบฟรีๆนะ จากนั้นก็คือจุดเริ่มต้นของผมเลยนะในเส้นทางอาชีพการค้าแข้งแล้วก็ผมมองว่านี่คือโอกาส ที่ผมเนี่ยจะได้พัฒนาตัวเองเพื่อย้ายมาร่วมทีมบาร์เซโลนาและผมก็ทำได้ในที่สุด พ่อกับแม่ของผมเนี่ยมีส่วนสำคัญมากๆในการทำให้ผมรู้รู้จักถ่อมตัว หลังจบการแข่งขันในเกมนัดสำคัญสำคัญทุกครั้งเนี่ยพ่อกับแม่จะเตือนผมเสมอว่าอย่าเหลิงอย่าหลงตัวเองความสำเร็จเนี่ย มันมาจาก นะความพยายามและตัวเราเองเนี่ยก็ต้องมี character ที่โดดเด่นด้วยนั่นคือสิ่งหนึ่งของปรัชญาของผมการศึกษาและความเคารพเป็นพื้นฐานของทุกสิ่งพ่อกับแม่ของผมเนี่ยมีส่วนสำคัญมากๆในการปลูกฝังค่านิยมเหล่านี้เอาไว้ในตัวผม ผมมานั่งอ่านแล้วผมชื่นชมน้องมันมากๆเลยนะครับก็คือแบบติดดินเข้าไว้นะอย่าคิดว่าตัวเองเป็นซูเปอร์สตาร์อย่าเป็นวัวลืมตีนนะครับ แล้วก็ ยามาลทิ้งท้ายบอกว่าไอดอลของผมเนี่ยคือเนย์มาร์ผมศึกษาดูวิดีโอของเขาเนี่ยบ่อยมากๆจริงๆผมก็ดูของเมสซี่ด้วยนะเพราะว่าเขาเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดแต่ผมชอบสไตล์การเล่นของเนย์มาร์มากเป็นพิเศษ นะครับอันนี้เราน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเขามีเนย์มาร์เป็นไอดอลนะแต่เขาก็ไม่ได้ว่าไม่ชอบเมสซี่นะชอบเหมือนกันแต่แค่เขาคิดว่าตัวเองเนี่ยเล่นคล้ายๆกับเนย์มาร์มากกว่าก็เลยเรียนรู้จากสิ่งนั้น นะครับมีอีกหนึ่งเรื่อง นะที่เป็นไวรัล หลังจากจบเกมที่บาร์ซ่าชนะบาเยิร์นนะครับก็คือมีสตรีมเมอร์ท่านหนึ่งครับเป็นแฟนบอลของเรอัลมาดริด นะเขาก็ เหมือนกับผมนี่แหละนะมีไลฟ์ดูบอลไปด้วยนะครับแล้วเขาก็พูดในในไลฟ์ของตัวเองนะถ่ายคลิปมาลงนะตอนที่ บาร์ซ่าโดนบาเยิร์นตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งเขาบอกว่าไหนล่ะลามีนยามาล อารมณ์ประมาณว่าโอ้ยไม่ทำอะไรเลยนี่เนี่ยโดนตีเสมอแล้วก็คิดว่า บาร์ซ่ามีโอกาสที่จะแพ้สูงนะครับแล้วพอหลังจากจบเกม นะบาร์ซ่าชนะสี่ต่อหนึ่งเนี่ยยามาลเข้าไปคอมเมนต์นะบอกว่าเออนอนซะนะไอ้หนู <laughs> ผมเลยอย่างชอบ <laughs> แล้วก็แบบมีอีโมจิร้องไห้นี่มันต้องโดนซะบ้าง นะครับ ไม่โดนก็ไม่ดีขึ้นเลยนะนี่ครับเออ นะก็อย่าคิดนะว่าพวกนักเตะเขาไม่เห็นโซเชียลของคุณนะอย่างที่ผมเคยบอกไปอ่ะ เขาดูเขาดูแหละ นะครับอ่ะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องอ่ะก็ถือว่าเชื่อมโยงกับฝั่งของบาเยิร์นเหมือนกันนี่คือภาพหลังจากจบเกมฮันซี่ฟลิกครับกับอัลฟองโซเดวีสนะแบ็กซ้ายทีมชาติแคนาดาของบาเยิร์นมิวนิกอ่ามีการ สวมกอดกันมีการเข้าไปพูดคุยกันนะแฟนๆก็แซวบอกว่าเฮ้ย แหมมีนัดแนะอะไรกันหรือเปล่าแต่ต้องบอกก่อนนะครับในแง่ของโอกาสเนี่ย เรอัลมาดริดยังคงเป็นทีมเต็งอยู่เหมือนเดิมที่จะคว้าตัวอัลฟองโซนะแต่บาร์ซ่าก็จะลองลุ้นดูด้วย นะครับฟาบริโซโรมาโน่ครับสายข่าวคนดัง นะเขา บอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยมีการพบปะประชุมพูดคุยครับกับตัวแทนนะ บุคคลใกล้ชิดเนี่ยของอัลฟองโซจริงๆตั้งแต่หลังจบตลาดเดือนมกราคมนะช่วงราวๆเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคมก็ไปตรงกับข้อมูลของสื่อสเปนที่เคยออกมารายงานก่อนหน้านี้ เรื่องของสัญญาฉบับใหม่ตอนนี้ ยังไม่มีความคืบหน้าอัลฟองโซมีโอกาสที่จะย้ายทีมแบบฟรีเอเย่นในช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็บาร์ซ่าเนี่ยจะเข้าไปร่วมวงด้วยนะครับโดยจะเน้นย้ำนะใช้ความสัมพันธ์ครับอันสนิทสนมกันเนี่ยแหละระหว่างฮันซี่ฟลิกกับอัลฟองโซเป็นตัวโน้มน้าวตรงนี้ แต่ก็ไม่รู้นะว่าจะสำเร็จหรือเปล่ามันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของตัวอัลฟองโซเองด้วยนะครับค่าเหนื่อยที่เขาเรียกร้องเนี่ยตามข่าวบอกว่าก็ค่อนข้างสูงครับประมาณ สองแสนห้าหมื่น ยูโรต่อสัปดาห์แต่ก็เข้าใจได้แหละด้วยระดับความสามารถของเขา นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของผู้รักษาประตูนะวันนี้ครับเป็นข้อมูลจากคาร์ลอสมงฟอร์ดนะคนนี้เป็นนักข่าวของกีกันเตสนะครับอยู่ในสังกัดเดียวกับทางเคราร์ดโรเมโลนะเขาก็รายงานว่าในสัปดาห์นี้ครับเดโก้ผู้อำนวยการกีฬาของบาร์ซ่าแล้วก็โจนราปอต้าครับประธานสโมสรเนี่ยมีนัดพบกับจอร์จเมนเดสซูเปอร์เอเย่นนะที่สเปน นะครับแล้วก็จุดมุ่งหมายอ่ะอย่างแรกเลยที่จะมีการพูดคุยคือเรื่องสัญญาฉบับใหม่ครับของลามินยามาลจริงๆก็ใกล้ที่จะแล้วเสร็จแล้วแหละแต่ว่าต้องรอให้ยามาลเนี่ยอายุครบสิบแปดปีบริบูรณ์ก่อนนะครับถึงจะต่อสัญญาอาชีพได้แต่อีกหนึ่งคน ก็คือคอส เมนเดสเนี่ยเป็นเอเย่นของดิโอโก้คอสตาครับผู้รักษาประตูวัย ยี่สิบห้า ปี นะของทาง เอฟ ซี ปอร์โต้ด้วย บาร์ซ่าเคยมีข่าวกับประตูหลายต่อหลายคนนะครับแต่สาเหตุที่คอสตาเนี่ยดูจะเป็นตัวเต็งเพราะว่าอย่างแรกเลย เรื่องของ connection นะคือเดโก้ก็สนิทกับเมนเดสอยู่แล้วนะก็น่าจะคุยกันง่าย นะครับน่าจะเจรจากันสะดวกนะก็เขาบอกว่า บาร์ซ่ามองแบบนี้ครับว่าอาจจะเอาคอสตาคือไม่ได้เอามาแทนที่ของ อินเนกี้เป็นย่านะครับในการเป็นมือสองแต่จะเอามาเป็นตัวแทนครับของมาร์คอังเดแทเซเกนในระยะยาวนะก็คือจะใช้งานสองคนนะบาร์ซ่ามองว่าสเตเกนเนี่ยก็แบบอยู่ช่วงช่วงปลายของอาชีพแล้วนะอายุก็เริ่มเพิ่มมากยิ่งขึ้นก็จะลองมองหาตัวแทนแล้วคอสตาเนี่ยอายุ ยี่สิบห้า ปี นะถ้าถามผมนะครับมันก็สมเหตุสมผลที่จะหาโกคนใหม่เอาไว้ล่วงหน้าแต่ถ้าเกิดฟอร์มของเป็นย่า มัน work ขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันอาจจะยังไม่ต้องรีบนะครับมันยังไม่ได้เป็นงานด่วนที่บาร์ซ่าจะต้องรีบจัดการน่ะ คุณเอาเงินตรงส่วนนี้ที่จะเซ็นกับคอสตาอ่ะก็ไม่รู้นะว่าสื่อเขาไม่ได้บอกว่าปอโต้เขาต้องการค่าตัวเท่าไหร่อ่ะอย่างราคาประเมินของเว็บไซต์ Transfermarkt เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านยูโรใช่ไหมครับถ้าซื้อขายกันจริงๆมันมีสิทธิ์ที่จะถูกกว่านี้หรือว่าแพงกว่านี้แต่ว่าถ้าเป็นย่าดูดีเป็นย่าดูแล้วแบบยังใช้งานได้อะผมว่าคอสตาก็รอไปก่อนนะครับเราอาจจะมองถึงการเปลี่ยนประตูเนี่ย ในปี สองพันยี่สิบหก อ่ะอีกสักสองปีนะเอาเงินตรงนี้ไปซื้อซื้อกองกลางไปซื้อปีกหรือว่าไปซื้อฟูลแบ็กดีกว่า แล้วผมเชื่อว่าแฟนๆบาร์ซ่าก็น่าจะคิดแบบนั้นด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้มีแค่เป็นย่านะ เรามีเชสนี่ก็ยังอยู่กับทีมต่อ นะครับผมว่าดีลนี้ก็คงคุยเอาไว้ล่วงหน้าแหละแต่ยังไม่ต้องไม่ต้องรีบร้อนในการเซ็น นะครับ มีคนหนึ่งครับที่ก็ได้รับการต่อสัญญานะแต่ว่าเหลือเพียงการประกาศอย่างเป็นทางการก็คือเกราร์ดมาตินครับแบ็กซ้ายนะจาก ศูนย์ฝึกลามาเซียเนี่ยแหละจะต่อสัญญาเพิ่มเติมจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด ครับสัญญาเขาเนี่ยมีถึงปี สองพันยี่สิบหก นะก็คือจะขยายเพิ่มอีกสองปีแล้วก็จะใส่ค่าฉีกสัญญาเพิ่มด้วย นะเป็นหนึ่งร้อยล้านยูโรหลังๆเวลาต่อกับใครเนี่ยบาร์ซ่าใส่หนึ่งร้อยล้านตลอดนะครับก็เป็นในเชิงสัญลักษณ์นะไม่ต้องดราม่าว่าโอ้ใส่แบบนี้ใครจะไปซื้อคือถ้าอยากจะเซ็นอยากจะซื้อจริงๆเนี่ยมันก็มาคุยเรื่องของค่าตัวกันได้ นะแล้วก็เดี๋ยวรายต่อไปนะครับจะมีมาอีกเป็นขบวนเลยนะเฟมินโลเปสก็จะต่อเปดี้กาบีเดยองอาราโคพวกเนี้ยนะครับรวมไปถึงลามีนยามาลด้วยนะก็รอต่อคิวอยู่ นะเดี๋ยวจะทยอยได้รับสัญญาฉบับใหม่เพิ่มเติมรวมไปถึงตัวของเลวานดอฟสกี้เองด้วยนะครับถ้าเกิดว่าลงเล่นนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเกมทั้งหมดซึ่งน่าจะถึงอยู่แล้ว ไม่มีปัญหาเลวานก็จะได้ขยายเพิ่มอีกหนึ่งปีเช่นเดียวกัน นะครับนี่คือข่าวสารที่เก็บมาฝากในวันนี้นะก็ขอฝากเพื่อนๆด้วยครับกับงาน meeting นะมาแล้วนะครับใครสนใจร่วมงาน meeting ครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย อ่านี่ครับอ่ะ คิว อาร์ Code ตรงนี้นะสแกนได้เลยนะครับวันที่สามพฤศจิกายนครับบาร์เซโลนาจะเจอกับเอสปันยอนเป็นศึกกาตาลุญญาดาร์บี้บอลเตะสี่ทุ่มสิบห้านาทีงานเริ่มสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับที่ร้าน Hop and Hope สาขาใหม่นะรามอินทราครั้งก่อนมีหลายคนเนี่ยไปที่สาขาเดิมที่ลาดพร้าวนะครับเวลาปักหมุดเนี่ยนะ สแกนเข้าไปมันจะมีรายละเอียดบอกเลยนะครับว่าสถานที่อยู่ที่ไหนจะมี location บอกเอาไว้นะมีค่าเข้างาน สี่ร้อย บาทนะครับได้หนึ่งดื่มฟรีนะส่วนเรื่องของของรางวัลตอนนี้กำลังมีมาเพิ่มเรื่อยๆนะครับหนึ่งในนั้นก็จะเป็นลูกฟุตบอลพร้อมลายเซ็นของหลุยส์กาเซียนะก็เป็นตำนานสเปนนะครับเคยเล่นให้กับบาร์ซ่าด้วยนะแล้วก็ จะมีสิทธิ์ครับลุ้นบัตร Meet and Greet นะของตำนานนักเตะครับอย่างโค แล้วก็กุดยอนเซนนี่สนับสนุนโดย Infuos นะครับเขาให้บัตรมาสองใบ นะโอ้โหอันนี้ก็มูลค่าสูงอยู่นะครับเราจะได้ไปขอลายเซ็นไปถ่ายรูปร่วมกับตำนานนักเตะ นะก็ฝากเพื่อนๆด้วยครับสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยจำกัดแค่หนึ่งร้อยท่านเท่านั้น นะครับผมอ่ะโอเคแล้วก็ทิ้งท้ายด้วย เอ็น ที ยี่สิบเก้า Racing Shop นะฝากเพื่อนๆด้วยนะครับอะไหล่แต่งมอเตอร์ไซค์นะวันนี้เราไปก่อนนะครับก็พบกันใหม่ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้กันเหมือนเดิมนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ